สวัสดีครับแมวบ้าตกปลาเจ้าเก่าครับแหมวันนี้ก็ จะมา รีวิวเรื่องของเจ้าเหยื่อตัวนี้ครับเห็นมีคนถามกันมา กระซิบกระซิบกันมาก็คือเจ้าตัวนี้มันเป็นเหยื่อยาง อ่าเหยื่อยางของ Berkley หน้าตามันอาจจะแปลกเพราะว่ามันจะ คือรูปแบบตอนเนี้ย ในไทยอาจจะเห็นเป็นบางร้าน ประมาณนั้น ว่ามันจะคล้ายๆถ้วยเนี่ยครับ ที่มันเป็นคล้ายๆถ้วยเพราะว่าเหยื่อตัวนี้มันเป็นมันชื่อว่าอ่า Berkley Power Grub ก็คือซีรีส์ของมันนะครับมันจะเป็นเหยื่อที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีกลิ่น มีกลิ่นในตัวแล้วก็ปกติแล้วอ่ะมันจะมีน้ำยาอยู่ อ่าแต่ดูเหมือนว่าอันเนี้ยมันจะ ค่อนข้างที่จะ เก่านิดนึงครับอืมก็เหยื่อชนิดนี้เขาออกมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว ในไทยก็คงมีคนใช้แหละเพียงแต่ว่าเขาเขาก็มันก็มันก็คือเหยื่อยางทั่วๆไปอ่ะเพียงแต่มันจะมีกลิ่นอ่าทาง Berkley เขาเคลมมาว่า เหยื่อตัวเนี้ยมันจะเพิ่มโอกาสให้ได้ปลามากขึ้นอีกสิบแปดเท่าประมาณนี้ สิบแปด เอ็กซ์ ไหนวะนี่ไงเงี้ย เห็นไหมครับอืม อย่างที่บอกมันเป็นเหยื่อเป็นแบบกลิ่นครับอ่ามันยาวสามนิ้ว ตัวนี้ยาวสามนิ้วอ่าแปดเซน แล้วก็ในซองมีอยู่สิบห้า สิบห้าตัวครับ ก็ถือว่าเป็นเหยื่อกลางๆเอาไว้ตกกระพงตกปลาช่อนได้อืม ไม่ถือว่าใหญ่แล้วก็ไม่เล็กครับ นี่ก็ นะครับ ให้ดูสักหน่อย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับอ่า ว่ามันมีกลิ่นยังไง หรือกลิ่นแรงมากแค่ไหน ดมจากข้างนอกไม่มีกลิ่นนะครับอ่าเขาเป็นถุงซิปถุงซิปหรือบอกราคาราคาประมาณสองร้อย ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบแพงนะ แพงกว่าซีแมนอีกแพงกว่าซีแมนซีแมนยังสองร้อยยี่สิบบาทอืม แต่อย่างว่านี่มีสิบห้าตัว อ่า เอเดี๋ยวแกะดู นี่เป็นถุงซิป นี่ ปึ๊บอืม อือหือกลิ่น ไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่ากลิ่นมันก็ เรียกว่าอะไร เหมือนขนมหน่อยๆแต่ว่าขนมเหมือนกับกลิ่นของยางเยอะๆหน่อยนึง มีกลิ่นคาวนิดนึงอืม อ่าแกะมาเลยเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับหนึ่งตัว ตรึง นี่ครับ ปิดซองก่อน โอเค ถามว่าผิดกติกาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่ถึงใช้ไปก็ไม่มีคนรู้อยู่ดีอ่ะเพราะว่ามันเป็นเหยื่อเหยื่อยางอ่ะ อย่างมากมันก็คงมีกลิ่นอยู่ไม่นานหรอก อืม อืม <laughs> ไม่ถือว่าเหม็น ไม่ถึงขนาดเป็นแบบเหม็นแบบ คือคนละชั้นกับไอ้เนี่ยคนละชั้นกับไส้ไก่เอาง่ายๆอ่าเดี๋ยวมาลองดูปึ๊บ ดูยืดยืดดูครับ เหนียวใช้ได้ครับ ตัวนี้เป็นสีไฟไทเกอร์ครับโอ้โหลื่นมาก ลื่นเพราะว่ามันถูกเคลือบมา อืม นี่ครับ ก็ยาวสามนิ้วส่วนตัวของมัน ส่วนตัวของมันก็อืม อันนั้นมันยาวแปดเซนใช่ไหมอ่าเดี๋ยวจะบอกเป็นแปดเซนเป็นเซนดีกว่าอืม สองเซนครึ่ง ตัวมันเฉพาะสีส้มสองเซนครึ่งถ้าเกิดว่า ตัวมันทั้งตัวเลยอ่ะก็คือสามเซนหมายถึง หมายถึงว่าไม่รวมหางอ่ะเนี่ยเอาตัดเหลือแค่ตรงเนี้ย ก็คือยาวสามเซนเพราะฉะนั้น ตัวเบ็ดเท็กซัสที่นะจะเอามาใช้อ่ะ ก็ต้องไม่ยาวไปกว่าสามเซน อืม ไม่ยาวไปกว่าสามเซนเนี่ยตัวนี้ผมลองเลือกตัวนี้มาคือผมชอบตกแบบเท็กซัสก็จะมาสาธิตเข้าสายแบบเท็กซัสให้ดูก่อนละกันเป็นอันอันแรกก่อนอืม <coughs> เท็กซัส เนี่ยตัวเบ็ด <coughs> เท็กซัสตัวเล็กเบอร์สี่อ่าปกติแล้วอ่ะไอ้พวกเบอร์เล็กๆอ่ะของ ของทั่วๆไปแบบของไทยหรือว่าของถูกหน่อยอ่ะจะหาไม่ค่อยได้นะถ้าเกิดว่า นะหาได้ก็ดีไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงบอกไว้เลยแต่ว่าผมหาไม่ได้อ่า แต่ก็ไม่แพงมากนะเพราะว่าตัวนี้เหลือประมาณร้อย เหลือประมาณเก้าสิบบาทถุงนี้เก้าสิบบาทของดีคอย เก้าสิบบาทเบอร์สี่ มีอยู่เก้าตัวอืมแต่ ตะขอไซส์เนี่ยครับ ไม่เหมาะใช้ตกปลาช่อนนะบอกไว้ก่อนเอาไว้ตก อ่าพวกกระพงพวกปลาล่าเหยื่อที่มัน ที่มันแบบว่าตัวเล็กหน่อยนึงครับแต่ปลาช่อนไม่ไหวครับปลาช่อนปากมันใหญ่เกินไป อืมมาแกะดูโอเค อืด นี่ นี่ก็คือหนึ่งในส่วนประกอบของเท็กซัสหลักหนึ่งเขาเรียกว่า worm hook อ่าตัวหลักเห็นไหมครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่านะจะเห็นหรือเปล่าว่ามัน มันจะมีความโค้งน้อยหน่อยหนึ่ง ค่อนข้างตรงเท็กซัสของเท็กซัสมันจะมี หลาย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 ทรงอ่า จริงๆแล้วมันมีชื่ออยู่ อันนี้มันเป็นมันคือเท็กซัส worm hook อ่า หรือก็คือ worm hook ปกติส่วนไอเนี่ยที่มันโค้งเยอะๆเห็นไหมครับ จริงๆแล้วอ่ะมันมีชื่อของมันก็คือ Carolina Ring คือ Carolina Hook อะไรประมาณนี้แหละผมจำชื่อเต็มๆมันไม่ได้ อ่าแต่ว่ามันก็ใช้ในการตกเท็กซัส ring ได้เหมือนกันอืมอย่างถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ใช่ไหม อืม ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ นี่ มันก็จะโค้งเยอะหน่อยหนึ่ง อ่า โอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการประกอบอีกทีหนึ่งแล้วกันแป๊บหนึ่ง โอเคคราวนี้มาขอซูมมาชัดสักหน่อยหนึ่งแล้วกันจะได้เห็นกันชัดมากขึ้นอีกนิดนึง อ่า อธิบายใหม่เห็นปะเห็นทรงตัวเบ็ดแล้วป่ะครับนี่เท็กซัส นี่ก็เท็กซัสก็คือจริงๆแล้วมันเรียกว่า worm hook อ่า นี่ครับ จริงๆมันมีชื่อต่างกันไอเนี่ยมันจะโค้งเยอะอย่างเงี้ยมันเป็น Carolina rig worm hook เอาไว้แบบว่าตก เพื่อไอเทคนิค Carolina นั่นแหละแต่ว่า ก็เอามาใช้ Texas rig ได้ส่วนอันนี้ก็เป็น worm hook ปกติ อ่าซึ่งปกติใช้นี้ส่วนอันนี้ ปกติอ่ะผมชอบใช้แบบนี้เพราะว่า เวลามันปุ๊บเนี่ยมันจะโค้งเยอะ เห็นปะมันจะโค้ง มันจะให้ท้องลงไปเยอะ นี่ครับแต่ตัวนี้ใหญ่เกินไปนะไอตัวนี้น่าจะหนึ่งโออืม หนึ่งโอ โอเคส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้ผมกล่าวไม่ตกปลาช่อนประมาณไอ้ปลากระพงประมาณโลสองโลอย่างมากอ่าตัวนี้มันจะโค้งน้อยเห็นปะอ่า เนี่ย ไม่เหมาะกับตกปลาช่อนนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะใครอย่าไปหาเรื่อง <laughs> วัดจีนนี่ร่วงเลยนะเนี่ยถ้าเกิดตัวเล็กว่าไปอย่าง หมายถึงร่วงก็คือแบบไม่ไม่ค่อยติดอ่ะ อืมหรือถ้าเกิดแบบ ติดก็ ก็โชคดีไปโอเคนะ อ่า อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งของ ของมันก็คือตะกั่วครับนี่ ตะกั่วแบบธรรมดาอันนี้ อันนี้เจ็ดสิบบาทครับสองกรัมมีอยู่ กี่ตัววะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีอยู่แปดตัวอ่าเจ็ดสิบบาทแปดตัว ก็แพงใช้ได้นะ อืมแพงใช้ได้ ส่วนตัวนี้ เจ็ดสิบบาทมีอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ห้ากรัม เจ็ดสิบบาทมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวเหมือนกันอืมตัวนี้ถือว่าถูกกว่าถ้าเกิดเมื่อเทียบกับน้ำหนักแต่ว่า เนื้องานนะตัวนี้ดูดีกว่านะ อืมเนื้องานแล้วตัวนี้ดูดีกว่า ต่อไปมาดูแบบของแพงบ้าง ไหนๆก็เป็นเท็กซัสแล้วมาย้อนกันใหม่ที่ตัวนี้เลย อืม ตัวนี้เห็นไหม ไอตัวนี้เป็น bullet ของเป็นแบบ decoy seeker เป็น bullet ของของ decoy ครับเห็นไหม อ่าราคาของมันคือหนึ่งร้อยสี่สิบราคาเต็มนะลดแล้วน่าจะเหลือประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยสิบบาท มีอยู่แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลูกครับลูกละยี่สิบห้าบาทละมั้ง อืมลูกละยี่สิบห้าบาทแพงถามว่ามันดียังไงอืม ก็ ดีตรงที่ว่ามันน้ำหนักมันแน่นอนอ่ะผมว่ามันน่าจะ ตรงอ่ะตรงตรงอืมแต่ว่าแพงแต่ว่าเมื่อเทียบกับ อันอื่นแล้วมันก็แพงเกินไปแต่ว่าผมซื้อมาเพื่อให้มาให้นานาได้ดูกัน อ่า นี่ครับงานเขาเนี้ยบ อืม งานเขาจะเนี้ยบเลยแถมเขามีเนี่ยครับ หาอะไรชี้ให้ดูก่อน <laughs> ไม่ได้เตรียมโอเคนี่ครับเห็นไหม นี่ เขามีท่อครับ ป้องกันบาดสายป้องกันป้องกันการบาดสายอ่าซึ่ง แบบปกติจะ เอาอันใหญ่ดูแล้วกัน อันนี้ห้ากรัม ส่วนอันนี้ของนิคอยสามสิบห้ากรัม อืม นี่ครับ จะงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็มันจะมีคม นะฮะมันมีคมอยู่ อืม มันมีคมอยู่แต่ว่าถามว่าถามผมว่าจากที่ผมตกมาเยอะๆเลยนะเท็กซัสอ่ะ คือโอกาสมันแทบน้อยมากอะที่จะโดนบาดสายที่ตรงเนี้ยจะมีผลทำให้สายขาดหรือเป็นขุยอะ ก็ยังไม่พบนะเพราะว่าถ้าเกิดนะใช้สายช็อคอย่างเงี้ย สายช็อคอะมันจะมีความแข็งแข็งของผิว ผิวของมันอะแข็งกว่าตะกั่วเอาง่ายๆ เออ คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่เหล็กมันไม่ใช่เหล็ก คือยังไงอะผิวของผิวของไอ้ตัวเนี้ยมันแข็งกว่าตะกั่วนะอืม ตะกั่วมันเป็นวัสดุที่บางครับมันขูด ขูดมันยังไงมันก็ เนี่ย ดึงให้ดู เนี่ยอย่างมากก็งอไม่เป็นรอย คือไม่สามารถทำให้เป็นรอยได้ นี่แหละคือผมก็เลยบอกผมก็เลยคิดว่า แบบนี้มันไม่จำเป็นหรอกโอเคนะแต่ใครอยากหรูก็โอเคใช้ไป <laughs> โอเคเอาไหนๆก็ออกมาแล้วโอเคนะ เดี๋ยวต่อไปผมก็ ต่อไปเหยื่อระดับนี้ควรใช้สายช็อค เบอร์ไหนดี สำหรับตกปลาช่อนเอ้ยไม่ใช่ตกเกากระพงอ่ะผมว่าแล้วเหยื่อระดับนี้นะเหยื่อตัวนี้นะ แล้วเราหวังว่าเอ้ยมันคงจะ คือ ไม่เกินสัก ปลาไม่เกินสักโลสองโลเงี้ยเราใช้สายช็อคยี่สิบปอนด์ได้เหลือๆครับอืมแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ เราแบบว่าเฮ้ยเราใช้ เรากลัวขาด กลัวขาดก็จัดนี่ครับ สี่สิบปอนด์ ห้าสิบปอนด์ใหญ่ไปอ่าสี่สิบปอนด์หรือไม่ก็ สามสิบปอนด์ผมว่าสามสิบปอนด์กำลังเหมาะเหมาะกำลังเหมาะนะสำหรับปลากระพง เดี๋ยวผูกให้ดูสำหรับเท็กซัส อืม ขออนุญาตใช้สายสี่สิบปอนด์ผูกแล้วกัน โอเค จะได้เห็น นี่ครับสายสี่สิบปอนด์ผูก อ่ายังเหยื่อเหยื่อตัวขนาดนี้ผมว่ามันเหมาะที่จะใช้ ใช้น้ำหนักประมาณสาม เห็นไหม ประมาณ สามจุดห้า สามจุดห้า กรัม สาม กรัมเนี่ยพอดีเลยนี่ ถ้าเกิดว่า <coughs> ใช้สองกรัม สองกรัมมันเล็กไปหน่อยนึงอ่ะผมว่านะ มันจะทำให้เหยื่อมันจมช้าหมายถึงว่าเหยื่อมันฉุดลงไปช้า โอเค นี่ครับปึ๊บ เห็นไหม นี่คือของหลักๆของมันมีมีเท่านี้แหละ Texas Ring ถ้าเกิดนะจะเพิ่มก็มีเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลูกปัดเล็กลูกปัดเม็ดเล็กกับลูกปัดเม็ดใหญ่ลูกปัดเม็ดปกติ อ่านั่นแหละ นี่เราก็มาผูกดู ปึ๊บเดี๋ยวผมผูกให้ดูก่อน <coughs> อ๋อเราต้องใส่ <coughs> ตะกั่วก่อนอืมใส่ตะกั่วลงไป ใส่ไม่เข้า <laughs> รูเล็กเอาขออนุญาตใส่ใช้อันใหญ่แล้วกันนะ <coughs> ขออนุญาตใช้อันใหญ่ อืมลึบ เนี่ยครับ โอเค ควรจะเอากรรไกรมาตัดนะเนี่ยครีมมาตัดมันหัวมันในนี่เลยอ่ะอืมโอเคเราก็ใส่ลงไป ไอ้ยา นี่ใช่ไหมอุ้ยคม นี่ครับ <coughs> โอเค เดี๋ยว ก็ผูกเงื่อนสุดแล้วแต่นะจะ ถนัดครับ ส่วนตัวผมอันนี้ผูกให้ดูเฉยๆแบบ จริงผมจะไม่ใช้สายใหญ่ขนาดนี้นะ ถ้าเกิดตกกระพง อืม ไอ้จ้า สมมติว่าผูกแล้ว อืม ตึ๊ก อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมเอากรรไกรมาดีกว่าครีมตัดแล้วหัวแบน อืม โอเค อันนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม นี่ไปสาย <coughs> ส่วนตัวนี้ครับอืด <coughs> ด้วยความที่มันเป็นรอยต่อใช่ไหมมันจะเวลาดึงแรงๆตรงนี้มันจะขาด อืม ไม่ต้องห่วงครับมันเป็นเรื่องปกติ ซีแมนก็เป็น <coughs> โอเคต่อไปเวลาเราจะเราจะเกี่ยวเบ็ดครับ เกี่ยวเบ็ดอะ <coughs> เราต้องการให้เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ผิดอันผิดด้าน <laughs> โอเคนี่ครับ ตะลึด นี่ นี่ เนี่ยครับ ให้เป็นอย่างนี้นะ ให้เป็นอย่างนี้ หางเนี่ย หางต้องลงข้างล่าง ลงไปตึกตึกตึกอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่แบบอยู่ข้างบนนะ ไม่รู้บางคนอยู่ข้างบนก็ผมก็แล้วแต่ ถ้าเกิดน่าจะชอบ โอเค ไว้ก็เกี่ยวครับ เกี่ยว จะให้หางอยู่ด้านบน ไอ้ด้านล่างก็เกี่ยวตรงนี้ก่อน เกี่ยวตรงนี้ แล้วก็ ว้าว โชคดี อืม แล้วก็ปึ๊ก เห็นปะ นี่นะครับ <coughs> ดึบ แล้วก็บิด นี่ นี่ครับ นี่ เห็นไหม มันก็จะ ลงมาอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหม สังเกตมันจะมีตะเข็บอยู่นะ เรา เรา เราใช้ตะเข็บเป็นไกด์ ว่าเราจะเสียบ <coughs> ส่วนเจ้านี่มันมีความยาวประมาณสีเหลือง อ่า สีเหลือง เนี่ยครับ เราก็ เราก็ปักลงไป ปักลงไป ปักลงไป ลึก อุ้ย โอเค โอเค อ๋อ ลืมบอกไปว่า หางของของเหยื่อตัวนี้มันเรียกว่า Curly Tail นะครับ เหยื่อหางหยิก สุดฮิตในประเทศไทย นี่เห็นไหมเรียบร้อย เนี่ยข้อดีของของไอไอตูด ไอไม่โค้งโค้งไม่เยอะมันตัวเบ็ดมันจะอยู่ อะไรอยู่ตรงนี้เลย มันจะซ่อนเรียบร้อย เวลาปลากัดก็เตี้ยวเลย นี่เห็นไหม ลากผ่านโยงผ่านหญ้าได้ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เท็กซัสริงแบบง่าย ยังไง <coughs> ส่วนวิธีใช้รออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ออกไปตกแล้ว โอเค นี่ เรียบร้อย เด้อ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนละกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนาๆนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขยันขันแข็งทำคลิป มาให้นาๆได้ดูกัน สวัสดีครับ